สวัสดีครับ อิสานบ้านโคกน้อย ตำบลโคกจาน อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งควายอายุมากอีกแล้วครับพี่น้อง แต่ควายตัวนี้อายุถึง สี่สิบสอง ปีครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ตามผมไปดูครับพี่น้อง อ่าก่อนจะไปครับจะลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้อิสานบ้านโคกน้อยน้ำเด้อครับ เด้อ ไปเบิ่งเลยครับพี่น้อง
แม่ก่อนอีดอนก็สิบเอ็ดตัวคือ
ครับพี่น้องสิพามาเบิ่งควายอายุ
ขายแม่ดอนยังได้ซื้อแม่
สี่สิบ กว่าปีพี่น้อง อันนี้ครับเจ้าของมือครับ สวัสดีครับพ่อ
เออสวัสดี
อ่าพ่อพ่อซื้อไว้ยังไงดอ
ผมออก
พ่อหมอกนะครับมาเบิ่งควายพ่อหมอกพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งรอบๆครับยังสิผมสิพาถามประวัติควายเพิ่นเบิ่งว่า
อืม
เพิ่นได้จักปีแล้ว เป็นตัวแม่พี่น้อง พ่อเขามาใกล้ๆอะไรพ่อเขามาใกล้ๆเพิ่นก็ได้เพิ่นบ่หายตัว
โอ้โหยัง
บ่ดุเนาะเพิ่นหูอยู่เนาะ
โอ้
อืม เพิ่นมีชื่อว่าพ่อ คุณค่ำติ อืมเพิ่นได้จักปีแล้วครับ
ได้สี่สิบแล้วได้สี่สิบปี
สี่สิบปีเนาะ
เออ
โอ้
อืม เอาเอาสี่สิบ
ควายควายตัวนี้ได้ได้มาแต่ไสเนาะพ่อต้นกำเนิดเพิ่น
ซื้อมาที่แรก
อ๋อซื้อมา
เออ
โอ้เขางามพี่น้อง เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับ
ได้สิบสองตัวอยู่
ลูกสิบสองโตโอ้ถือว่า เพิ่นสุดลูกโดนแล้วบ่
โอ้ย แต่เป็นรถอีแตกมาที่แรกจักจักปีได้ประมาณเศร้า เศร้าสามสิบปี
เพิ่นเศร้าได้ลูกนะ
มันเศร้าได้ลูก
โอ้บ่ได้ลูกมายี่สิบปีแล้ว
ได้ยี่สิบปี
อืม
แค่ยี่สิบกว่าเอายี่สิบปีรวมนะ
เขาเพิ่นนี่น่าจะยาวข้างละประมาณเมตรยี่สิบเนาะ
อืม อืม
เพิ่นเขาเพิ่นพี่น้อง ท่านผู้ชม โอ้แต่เป็นสาวนี่คือสีงามครับพี่น้อง
ไม่ มาไม่เขามันออก ก้านนี่ขาวเขามัน
อืม
มันออกเป็นจังท่อนขีสีเล่าเล่า
ครับ
อืม
อืมคือคือเขาคาราบาวแหละตี
มันโมยาวจะเม็ดอะแต่น้อยซื้อมาที่แรก
อืม ครับ
ซื้อซื้อมาที่แรก ในราวอายุมันที่ได้สักสามปี ควายบ่ทันเพิ่งมา
ลูกลูกเพิ่นลูกเพิ่นยังเหลือบ่อยู่ในคอกที่พ่อเลี้ยงอยู่นี่
บ่
บ่ยั่งเนาะ
บ่ยัง
ขายหมดบ่ครับ
โอ้ยขายแต่ดนได้ยังเหลือมันนี่มา
อืม
เป็นเช้าปีแล้วได้ยังมานี่
ครับ
ยังจงคนหน่อย เพิ่นพาเฮ็ดไร่ไถนาลูกหลานก็ใหญ่ย้อนนี่แหล้วหมด
อืมเพิ่นเพิ่นเคยเพิ่นเคยเฮ็ดนาให้คนกินอยู่เด้เนาะ
ที่หมดซุ่ม โอ้ยลูกเต้าไม่ใหญ่ย้อนหมดหมด
อ๋อ นี่ครับพี่น้อง
ลูกหลานน่ะ
ควายแต่ก่อนสมัยแต่กี้ควายนี่ไถนา
อ่า อ่าไถนา
ซอยคนทำนาพี่น้อง
แอกไถหยังก็ยังหมดอยู่ได้ยัง
อืม
แอกเป็นขาดไปยังเครื่องของมันก็ยังเท่าอย่างนี้
อืมครับ
เก็บไว้บ่ได้เอาไปถิ่มใส่หด โตมันหดเครื่องของมันคือโตนมัน
ครับ
ภาพม้วนกับเจ้าตัวเห็ดภาพม้วน
เออ
อืม
อืมก็แหกมันไทยนะไปไทยเอานั่นมาซับกันแน่
มันอยู่มันถ่ายใส่หันดิมันถ่ายเขาถ่าย
เออเพิ่นเพิ่นไม่ควร
ถือว่ามันขังหัวนะครับเนาะเพิ่นบ่บ่ส้นบ่หยังตัว
โอ้ยโหบ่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 มี นิดหน่อย
เบิ่งพี่น้อง
มีแต่เรียก
อู้เขา
<laughs>
เขายาวครับพี่น้องประมาณ
อืม เม็ดกล้วยเนาะ
ประมาณเมตรยี่สิบเส้นเพียครับพี่น้อง
อืม
เมตรยี่สิบ
อืมมีที่ยี่สิบ
อืมเพิ่นก็ฮู้นี่พี่น้องเพิ่นให้จับพร้อม
อืม
พี่ก็ได้
ที่ก็ได้
ขี่ก็ได้โอ้เพิ่นยังให้ขี่อยู่ติตอนเพิ่นเฒ่าแล้วเนี่ยนี่
มันช่วงไถนาอยู่หันก็ ว่างเสือกไปเล็กน้อยขึ้นขี่หลังเต็มเห็นอยู่หัน
อืมเพิ่นเซาไถนาโดนแล้วบ่นี่
โอ้ย
เป็นพันโดน
เศร้าปีเศร้ากว่าปี
เศร้าก็ปีนะอ๋อแต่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 มีรถไถรถไถนาเดินตามออกมาเนาะ
เออรถไถออกมารถ เออรถรถไถอีแตกรถไถตามออกมามันเศร้าโลด
อ๋อ เพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะเนาะ
เออแข็งแรง กันไรมันก็แล่นกันน่ะนี่ดึงยากบ่ได้
มีมีคนมาถามซื้อบ่ครับ มีบ่
มีมีอยู่
เคยมาขายจักเทื่อบ่เคยบอกราคาเพิ่นบ่
บ่ บ่บ่ขาย
อืมบอกว่าบ่ขายก็แล้วเนาะบ่ฮู้ราคา
เขาให้เป็นแสนพุ่นได้ว่าบ่ขายว่าบ่ขายเท่าไหร่บ่ขาย
อืม
เขาสิเลี้ยงมันนี่พุ่นละเนี่ยมันเฒ่านำเฮาแล้ว มันจะมันหมดอายุเองพุ่นละ เนี่ยหมดอายุสิทำบุญให้มันพุ่นแหละ
สูงประมาณร้อยสามสิบพี่น้องสูงร้อยสามสิบ
ต้นมัน
ก็ถือว่าเฒ่าแห้งพี่น้องสี่สิบสองปี
อืม เฒ่าแล้วเติมแล้ว ตั้งแต่พ่อใหญ่เจ้าของเองยังยังได้แปดสิบสองล่ะ
อ๋อ
ที่เรื่องที่
แต่ตอนเป็นสาวเนี่ยงามแห้งพี่น้องว่ามันนั่งสาวไทยหมดเลยนี่
เออ แต่มันสิซื้อสี่สิบสี่พันสองแต่กี่มันกล้วยสี่พันสองซื้อมา
อืม จักปีครับตอนสมัยตะกี้ตะกี้ซื้อสี่พันสองร้อยพี่น้อง
สี่พันสองร้อยซื้อมาใหม่ๆที่เขา
อ่า จักปีแล้วครับสี่พันสองร้อยซื้อมานี่
อุ้ย
สมัยตั้งแต่
ย่านได้อายุมันได้สามสี่ปีอยู่
สามสี่ปีตั้งแต่
อืม
โอ้เนี่ยสามสามสิบแปดปีที่แล้วพี่น้อง
ซื้อมาใหม่ๆมัน เออ
สามสิบแปดปีที่แล้ว
ซื้อมาอายุมัน
สี่สี่พันสองร้อยพี่น้องสมือนี่ตีมูลค่าบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ขาย
เออ มันบ่ขาย <laughs>
โอ้เขางามพี่น้อง
อันนี้ก็บ่ได้ขายแล้วมัน
ฮู้ฮู้พี่น้อง อยากมาสัมผัสเบิ่งพี่น้อง ถ่ายผมขี่ยันหลังเพิ่นหัก ทางนั้นของผู้ใดทางนั้น
ช่วยเขานี่ละ
โอ้
แต่เรื่องมันขายให้ลูกเอาไว้แน่
ครับ
อันนั้นแล้วจะ
ไม่ได้ตัวนั้นใหญ่ทอดอยู่บ่แสนกว่า
ลูกไผก็
เดี๋ยวต้องไปเบิ่ง
ว่าพี่ได้เนาะ
บ่เป็นหยังยางๆไปพุ่นก็ได้
โอ้โอ้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังยางๆไปพุ่นก็ได้ครับ
ต้องได้ เอาเอาขั้วจะมาเนี่ย นี่บ่เอาตัวมาพี่
เอาไว้หันละเอาไว้หันละไอ้ขี่มอไซค์ไปพุ่นก็ได้ยังไงดี
อืมอืม
เพิ่นให้ไปเบิ่งอีกสองตัวพี่น้อง
อืม หายากอยู่ดอก
ครับซุมื้อนี้ซุมื้อนี้ควายสิอายุประมาณสี่สิบปีนี่สิบ่มีแล้วเด้อพี่น้อง
มี บ่มีดอก <laughs>
สิหายากแล้ว เพราะซุมื้อนี้ประมาณจัก
เดี๋ยวนี้
ห้าปีหกปีนี่ก็เข้าโรงเข้าโรงแล้วพี่น้องโรงฆ่าสัตว์แล้ว
เออ คนคนคู่มือบ่ให้เฒ่าเฒ่าเขาขายนี่เหมือนโลดท่านสิเฒ่านั่น
แม่น
นี่พ่อใหญ่ต้องจับให้ลูกเอาไว้แล้วบ่ให้ขาย
อันนี้เพิ่นเลี้ยงไว้เป็นแบบให้ลูกให้หลานเบิ่งพี่น้องเพราะว่าอายุเพิ่นหลาย
เออ เออ มันได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามา
แม่น แล้วก็ควายควายที่เขาแบบนี้หาบ่ค่อยมีเด้อพี่น้อง
ได้หมดทุกคน ไปอยู่แก้วยังตัดหญ้าได้อยู่ได้
เบิ่งเพิ่นเพิ่นกินหญ้า แขกก็ยังดีอยู่
อืมแก้วยังหัดแต่มันหุ่น
คลิปที่แล้วที่พี่น้องได้เบิ่งนั่นคือตัวนั้นอายุสามสิบปี แต่ว่าตัวนั้นลูกสิหลายกว่าตัวนี้ตัวนี้ลูกจักโตกับสิบสอง
ที่สิบสองอืม
สิบสองโตตัวนั้นจะลูกสิบสามโตบ่
เดี๋ยวมันเฮ็ดเวียกหลายดิ
คันผมจำบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดเวียกไถนาหลาย
อืมแต่ว่าตัวนี้นี่ไถนาหลายพี่น้องเฮ็ดนาให้คนกินน้ำพี่น้อง
โอ้หน้ามันได้จังเฮ็ดนา แต่ของกันเฮ็ดให้เขาว่าให้ลูกให้ลูกเขาแค่เฮ็ดเป็นผู้ไทย
สมัยที่สามสิบแปดปีที่แล้วนี่เพิ่นซื้อมา สี่พันสองร้อย พี่น้อง สี่พันสองร้อย ตั้งแต่สามสิบแปดปีที่ผ่านมาโอ้ตอนนี้ผมก็อายุสี่สิบสองเนาะ อิสานบ้านโคกน้อยก็อายุสี่สิบสองปีแล้วพี่น้อง
เฮ็ดของกล้วย
โอ้ยเกิดพร้อมกันเลยครับพี่น้องเอ้ย ควายครับควายตัวนี้ครับผมอายุซ้ำกันพี่น้องว่าเป็นเซียวกันตัวนี้เป็นหมู่กันได้พี่น้องอ๋อ
กล้วยเพิ่นพ่อใหญ่ก็
อายุซ้ำกันเลยครับ
พ่อใหญ่ก็ได้แปดสิบสองปีแล้วจะบอก
อ่าพ่อใหญ่ผู้เพิ่นเรียกอายุแปดสิบสองปีแล้วพี่น้อง โอ้ งามงามพี่น้องงาม ตั้งแต่เป็นสาวนี่โอ้ยเคยไปประกวดป่ะพ่อ
บ่ตะกี้บ่มีดอกประกวด
บอกว่ามีเนาะ
อ่า
แต่ว่าเคยเคยตอนนั้นเคยว่าหน้าอำเภอมาหยังก็หรือ
โอ้เพิ่นก็เบิ่งอยู่แต่ก็อำเภอแต่เขาอำเภอผล
ครับ อืม
คนกำกำแต่แต่แต่การตะกี้เฮาเป็นผู้ซอยพยาบาล
อ๋อครับเพิ่นมาเพิ่นก็มาเห็นเนาะ
เออเพิ่นเห็น บ่ได้เอาไปสู้ไปหยังไปเบิ่ง มันมันก็บ่เป็นตาโซ่มันเป็นกล้วยงามธรรมดา
อืม ไอ้ตัวนั้นมันลูกเพิ่นอยู่หรือบ่แม่น
ตัวนั้นกล้วยเขาซื้อมาใหม่นี่ดอก
อืม
มีตัวเดียวอยู่ตัวเดียวมันปล่อยอยู่หั่นน่ะ
บ่ทันได้ผูกเสียกได้พอนี่
เฮ้ยเขาปล่อยเลยมัน
มันบ่เพิ่นบ่ไปกินมันตัว
เอาว่า
อืมผูกไว้ซะก่อนพ่อ
นี่หาอะไรของเนาะ
แม่น สนุกกิน เป็นที่ที่พอได้หมองนี่คือได้หมองลามดีแท้
ซื้อซื้อไหมเขาน่ะ
อืมเนี่ยพ่นพ่อพ่นพุ่นรักพุ่น
เออ
พุ่นรักวังบวกพุ่น
อ๋อซื้อน้ำเขายกที่นี่
อืม
แปดไร่สี่แปด สาม ไร่สี่ สามสามสองสอง
มอ <laughs> หมู่กันครับพี่น้องหมู่กันอายุซ้ำกันครับ <laughs> ต้องคุยภาษาเพิ่นนะ
นี่เป็นนี่
<laughs> หมอ
เพื่อสีแดงถึงจึงเหลื่อม
ครับบ่ได้อาบน้ำเพิ่นพี่น้องถ้าอาบน้ำเพิ่นนี่โอ้ สีสีงามอยู่ครับ
ใช่หัวพูด
เบิ่งพี่น้อง
ใช่เงี้ยนั่น้
โอ แขวก็ยังแขวก็ยังแข็งแรงอยู่พี่น้อง ฟันเพิ่นก็ยังอยู่ครบทุกซี่อยู่ แต่เป็นคนเฮาก็โอ้ก็สิหมดปากแล้วครับพี่น้อง เพิ่นยังเพิ่นยังกินหญ้าได้อยู่ เดี๋ยว พ่อหมอเดี๋ยวมายืนกับเพิ่นเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้กับเพิ่น อ่า โอเคครับพี่น้องก็ถือว่า อายุหลายครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อเพื่อสิเป็นกำลังใจให้อิสานบ้านโคกน้อยจะได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อๆไปครับพี่น้อง
เขาก็สิเห็นนะเขาแท้ไปพวกพวกลูก
ก็ขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับที่เข้ามาชมครับพี่น้อง
พวกลูก พวกลูกเต้าอยู่สักคนเขาเห็น
ฝากกดติดตามนำเด้อครับเด้อสวัสดีครับ